สวัสดีค่ะจะมารีวิวของที่ทุกคน ท่านผู้ชมให้ก็คือในกระเป๋านี้ แต่เราจะเริ่มกินข้าวหวานกัน นี่แบบนี้เลยฮะ ก็คือ อันนี้แต่เราไม่กินอันนี้ เราจะกินเม็ดอันเล็กๆ ตรง นี้ก่อนมันมีข้างใน decoration เนาะแล้วก็จะลองกินเจ้าอันนี้ดู เจ้าแบบนี้ เห็นไหม อร่อย จะอมไหม อันนี้มันน่าจะเป็นน้ำตาลวะ อุ้ย ข้างใน มันคือเค้กแค่ ไม่อร่อยไม่อร่อย ไม่อร่อยไม่อร่อย
อันนี้เป็นของขวัญวันปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็อันนี้ด้วยเราจะมาแกะมันกันนะคะ อันนี้เป็นสตอรี่นะ
อันนี้ของน้าเฟิร์นลูก
กล่องอะไรก็ไม่รู้ เปิดดูกันนะคะ ชิงอ่ะ
เอามาใกล้ๆ
Oh my god ชมพู ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Oh my gosh อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ เปิดดูก่อน Oh my god มันคืออะไร Amazing มันแค่อันนี้ เนี่ยปิดได้ที่เลยได้แต่ เธอคือรู้แล้วว่านี่คืออะไร เปิดทีไรไอก็แบบ แม่สิ ใกล้จะโควิดแล้วขอบคุณจ้า อันนี้คืออะไร ไม่รู้นะอ่ะ อันนี้เราจะมาเปิดดูนะ ถ้าทุกคนอยากรู้วิธีการเปิด อุ๊ยอะไรเห็น แฮปไหม อีชื่อ มันคือ
ครีม
ใช่ครับ อันนี้คือขนม มาแกะดูอันนี้ฉันมันคืออะไรก็ไม่รู้เลยน่ารักเลย แซ่บเชียวอุ้ย ไม่แตกนะคะทุกคนแค่แตก อ๋อเขาไว้ให้ใส่เหรียญ First Gate เอาไม่ใช่นี่งู เนาะ แม่เจ้า เรื่องอะไร ก็ว่าไปอย่างนั้นล่ะ คุกกี้ ตาเอาไหม ว้าวมันตะเบ เฮ้ยเฮ้ยก็ประตู เฮ้ยเฮ้ย น้องหมี อันนี้ก็ครีมมือใช่ ไหม
ใช่ค่ะ
เหลาได้เหรออุ้ย น่ารักเฮ้ยหมุนได้ด้วย เราเปลี่ยนหน้าด้วยนะ ขวดน้ำมันเล็กแค่นี้เชื่อไหม ทำไงอ่ะแยกล่างละดูนะอันเหนื่อยอันที่หนึ่งอ่ะ เข้าแบบนี้ อ่ะเชื่อไหมทุกคน เราจะ
จากแก้วน้ำแค่นี้เอง แล้วเรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนที่1คือถอดฝา ขั้นตอนที่2ก็คือถอดก้น เอาก้นออก ขั้นตอนที่3ก็คือยกขึ้น อย่างนี้ ขั้นตอนที่4ยกขึ้นอีก อย่างนี้ ยาวๆไปเลย นี่ เห็นไหม อันนี้แบบนี้ เสร็จแล้วหนูก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เป็นไงล่ะ
Oh my gosh นี้
อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วพอกินน้ำหมดแล้วก็ออก แบบไหนออกแบบไหนคะ
นี่สุดท้ายได้แก้วเป็นแก้วแบบนี้โชว์เพื่อนๆก่อน
แค่แบบนี้แล้วตอนเอาออกต้องเอาออกแบบนี้
ก็เอาฝาออกก่อน
ถูกต้องแต่เอาออกยังไง
เอาฝาออก เสร็จแล้วก็เอาคับตรงกลางออก เอาคับตรงกลางออก เสร็จแล้วก็กดเข้าไป
กดเข้าไปกดเข้าไป
กดเข้าไป
อ่ะ
ให้มันเหลือเล็กๆ
ฮะ
อย่างนี้
ใช่เสืออันนี้ไม่ต้องเอาออก แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาลงไปตรงนี้นะ
ใช่ แล้วก็ปิดตูดหรือยังนะ ตูดปิดหรือยัง โอเค แค่นี้เอง แก้วน้ำหนู ว้าว เหลือนิดเดียวเอง เจ๋งไหม
อันนี้มันเป็นกระป๋องข้าวจิ๋วแล้วแหละ เราสามารถใส่ข้าวได้ด้วยนะทุกคน
<laughs> อ๋อ จริงจริงจริง
ดูนะเราเปิดฝา
เปิดฝานะคะ เป็นกระป๋องข้าวจิ๋วนะคะ
นี่ไงแล้วใส่ข้าวเนี่ย เอา กินได้เลยใช่ไหมมันคือกระป๋องข้าวจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> แปลว่าเป็นกระป๋องข้าวก็ได้ หรือว่าเป็นแก้วน้ำก็ได้เหรอคะ เวลามะลิไปท่องเที่ยว มะลิก็สามารถพกแก้วเป็นของตัวเองได้เล
แล้วก็ตัวนี้ด้วย
ย
เราเริ่มจะหาตังค์แล้วบ๊ายบาย